อ่าโดนแล้ว
วลี
ตัวแรกมาหกโมงครึ่ง
หมายหมายแรกเลย
หมายแรกเลยหกโมงครึ่ง
วันนี้เราใช้หัวเชื้อของอะไร ที่น่า
เราใช้หัวเชื้อของหน้าเงาน้ำสีส้ม
ได้ผลจริงนะ นี่เขาแนะนำมานะครับไม่ได้มาเองนะ
เจ้า
โอ้โหเอก
โอ้โหไปแล้วครับ
โอ้แรงแม่งดีจริง
เอ็นผมใส่เป็นมัส
ลื่นว่ะ
มัตตาดนะครับ
หกสิบ
ไม่ได้มานานแล้ววังวลีลูกพี่คิดถึงเลยมา
พี่
ตัวแรกไม้แรกมาถึงหกโมงครึ่งแล้ว
โอ้โหตัวแรกก็มาเลย
เรามากับ น้องพีปังลอยนะครับ
ไอ้วันนี้เราตักเองไม่มีสวิง แล้วสวิงไหม
นี่ก็เอาขึ้นได้ดิ
มันเขาเล่นปลายาวกันนี่หว่า
เอากดเลย
อ๋อแล้วมึงโอนเยอะอ่อยมึงหมดสิ โอ้ย
วังวลีตัวแรกในรอบกี่เดือนนะพี่ของเรา
โอ้โหหลายเดือนเลย ไม่ได้มาเลยอ่ะ พอมาแล้วเราตกไม่เป็นไงเราไม่รู้สูตร พอเรารู้สูตรแล้ว ก็
เอาถ่ายนะ
พอได้หน่อย
แต่แต่สูตรลับบอกไม่ได้นะ
พี่อยากเอา
อันนั้นอะ อันนั้นบอกไม่ได้
แต่พี่แต่พอใช้ของไอ้นี่ของ พี่นาฏอะอย่างที่ลูกค้าบอกเมื่อวานนี่แหละ สีส้มอะ
เออ
มันกินนะ เอกไปแล้ว
อ้าว
ที่ตักอยู่นี่
พี่เอกนี่ ออกมาแล้วมาแล้วไม่ต้องแล้วไม่ต้องแล้วพี่เอก ไม่ต้องตักแล้ว
มาแล้วตัวปวดมาแล้ว
เออไม่ต้องตักแล้วมาแล้ว
อ่ะ มันยังไม่หมดเลยนะมันยังแรงเต็มๆอยู่เลย
อันนี้สองนาทีจะสามแล้วกด ต่อเลย พี่เอกกดเลยกดเลยกดเลย
นี่ขนาดตัวเล็กนะเนี่ย
เอามาเอาเอา ดูดิ
โอ้โหขนาดตัวเล็กแล้วแรงแม่งดีจริง พอซื้อ อ่าหมายสอง หมายสองให้อาจารย์เอกมั่งวันนี้อาจารย์เอกไม่ได้เอาคันมาครับไม่ตั้งใจมาด้วย เอาตามสูตรที่บอกเลยนะฮะ ของพี่นาฏแก ลูกค้าก็บอกหลายคนอยู่ว่าที่นี่ใช้ได้ผมก็เลยลองดูนะฮะ นี่ประมาณครึ่งชั่วโมงได้สองตัวแล้ว มาท้ายเลยนะครับ เข้ามานี่ฝั่ง A ฝั่ง B นะ เข้ามาแล้วเลี้ยวซ้ายอ่ะนะ แล้วก็ผมจะอยู่ท้ายติดกับบ้านเลยนะครับ ไม่ค่อยได้มาที่เนี่ยครับ ไม่ไหวปลามันแรง แรงดีสองสามตัวนี่ก็เยอะจะไม่ไหวแล้ว อ่าเดี๋ยวดูอาจารย์เอก สายโหดสายโหดทำไมเล่นเบรกแค่ครึ่งเดียววะ เฮ้ยพี่มาดูดิ นี่มาดูดิ ดูสายโหดเบรกครึ่งเดียวเองเว้ย ไหนเดี๋ยวเดี๋ยว
ใส่ให้แล้วนี่ไง
ใส่อะไรเออมันต้องเกือบสุด โอ้โหสายโหดว่าเผลอๆปรับเบรกลงเว้ย เออนี่มันต้องขนาดนี้นั่นแหละเดี๋ยวไว้ยกไว้ ยกไว้ยกไว้ เนี่ยสาเหตุที่พี่ไม่ค่อยอยากมาพอมันได้ว่ามันโหมันเกินไป วันนั้นแค่สองตัวก็ไม่อยากเอาแล้วนะ ที่ต้ามันได้ตัวใหญ่บิ๊กๆนะ
แรงผัดกันเยอะสองคนอ่ะสามสองรอบอ่ะ
แต่มันมีข้อเสียอย่างหนึ่งรู้ป่ะ ถ้ามันเอาขึ้นมาถ่ายรูปได้มันจะสวยมากเลย เขาไม่ให้เอาขึ้นมาถ่ายอ่ะ ตักแล้วปลดเลย ไอ้คนปลดมันมันเดินมาไม่ไหวมันจะอยู่ท้ายบ่อ ไปไล่มันเลย <laughs> อุ้ย โอ้โหยังออกได้อยู่เลยว่ะเอกขึ้นหน่อยดิ
สุดแล้ว
นี่สุดแล้วเหรอ หนักป่ะ พอดีหรือว่าเอา
น่าจะขึ้นได้อีกหน่อย
จิ๊ดหนึ่งใช่ไหม ถ้าขึ้นได้อีกหน่อยก็ยังไหวอยู่ฮะ โอ้โหตัวนี้ ก็ประมาณยี่สิบแต่แรงมันดีมากนะฮะ ปลาแข็งแรงมากที่นี่ น้ำลึก อืมอาจารย์เอกความรู้สึกเป็นไงครับ ดีไหมฮะ ดีนะถ้าไม่ไปปรับเบรกลงมันรู้สึกยังไงไปปรับเบรกลงอ่ะ
ดู
มัน
ต้องดูแรงปลาตอนนี้
เฮ้ยไหนบอกว่าสายโหดไง เดี๋ยววันนี้จะให้เอกเยอะยาวๆเลย ถ้าอย่างเงี้ยมันน่าจะกินดีแล้วแหละ อ่ะเดี๋ยวเดี๋ยวเราค่อยๆถ่ายทีละช็อตนะครับ เก็บ
อ่ะแล้ว
คามือเลย โอ้โหทำไม เฮ้ยมันมันบางมากเลยเบรกอะ ไหลนี่ว่ะ ไม่ใช่แล้วว่ะว่าตัวใหญ่ว่ะ
ไม้นี้โดนคามือนะครับ หัวเชื้อเนี่ยครับ
เดี๋ยวหมดมึงจะโยนไปให้หมดแล้วไง
แค่นี้เองอ่ะเดี๋ยว
หมดแล้ว ก็ต้องกินตะกร้อมันลอยขึ้นมาจะให้เก็บ ไม่กินตอนตะกร้อลอยอะ
หัวเชื้อหน้าเงาน้ำนะครับผมมาทำคลิปให้แล้วนะครับ
เดี๋ยว แหมมึงอย่าเลยมึงไม่ได้ตั้งใจมาทำหรอก มึงถามเขาเขากินอะไร เออเอามือตักมือตัก นี่ตัวเล็ก เฮ้ยปลดได้ปะล่ะ ปลดได้เลยปะ
กดไง มันปลดได้แต่ว่าต้องครีม มันจะไม่หมดแรงเลย
เพราะว่าตักดีกว่าอันตรายว่ะ มันยังไม่หมดแรง
มุดแล้วพี่
โอ้โห อะไร
ตัวที่สาม
โอ้เบรกไม่ได้เบรก ต้องอีกหน่อยนึง
สามไม้สามตัวคามือ
ครึ่งเลย เนี่ยเขาก็ถ่ายเลยได้จังหวะ เอาจริง
เออเดี๋ยวมันด่าเขา
ๆอ่ะไป
เนี่ยเมื่อกี้มันลอยอยู่อย่างนี้เอง
เดี๋ยวเดี๋ยวพี่
เอาลงเลยเดี๋ยวเขาว่า
วางให้เขาหน่อยอ่า
เร็วเร็ว
ถ่ายไปแล้วแล้วลง ตีไปเลย ที่เดิมปะ พยายามให้มันอยู่ในตำแหน่งเดิมไว้เราจะอ่อยไว้งั้น แต่วันนี้มันกินกินแปลกนะกินตอนลง ถ้าลงหน้าดินจะเริ่มช้าลง ถ้าเป็นทุ่นลอยเนี่ย น่าจะกินไวเลยแหละ
อ่าขึ้นลอย
แต่ขี้เกียจเปลี่ยนแล้วว่ะ อย่างเงี้ยแหละไปเรื่อยๆอ่าสองคันนะครับ วันนี้มาสองคัน
เอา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 ไปช่วยกัน
อ่าช่วยกันนวดไป
รับผิดชอบด้วย
ช่วยกันนวดไปแหมเล่นขนมปังกูบอกแล้ว ซื้อมานวดตั้งแต่แรกก็จบแหละ ยัง กูบอกแล้ว
ปีใหม่
แหม เชื่อยังเป็นไง ขนมปังไม่กินเลยกินเหยื่อนวดอย่างเดียวเลย โหติดต่อกันติดกันเลยอ่ะ แหมไปฝืนขนมปังดีกว่าขนมปังดีกว่า นวดทีเดียวก็จบแล้วเนี่ย โอ้ยลองอื้ออื้อด้วย นี่พี่ใช้โอเมโต้ทารอสอ่ะ เบรก
ใหญ่อยู่
เบรกไม่หนักเปล่า นี่ ใช้คันทามูล่าครับ limited กับรอกโอเมโต้ทารอสนะครับเอาที่วังวลีอยู่ รอกไม่แพงนะแข็งแรงด้วยนะ
ดูเด็กอะ
สามสามพันกว่าบาท เฮ้ยเข้าบ้านแล้ว นี่ครับนี่ครับอ่าเดี๋ยวปลดก่อน เด็กปลดแม่งไม่มาตัวที่สองครับ อ่าแต่ที่ให้ขนมปังหายไปไหนวะเอก
นั่นสิขนมปังหายไปไหนแล้ว
ไหนเปิดถังดูดิ อ้าวขนมปังกลายมาเป็นนวดแล้วเนี่ย แต่ที่แรกนวดกับอะไรนะ วี พี เหรอ ให้ขนมปังกับ วี พี แต่จริงๆแล้วนวดกับ วี พี ก็กินนะ ที่ลูกค้าบอกอะ แต่นี่เราวันนี้เราใช้นาด แต่น้องพี่เขาเอา วี พี ใส่ไปในขนมปังนะแล้วเขาเปลี่ยนใจ <laughs> มันนวดแล้ว เฮ้ยใหญ่เว้ยใหญ่เว้ย
ผมว่าใหญ่นะแต่
อุ้ย เฮียใหญ่เอ็ก สี่สิบเลยตัวเนี้ย ทำไมเยอะเร็วจังอะ
ก็บอกแล้วเบรกหนัก พี อี แล้ว
โอ้นี่ใหญ่เลยดิ
เดี๋ยวเปลี่ยนนั้นเปลี่ยนไอ้นี่ดีกว่าต้องอย่างนี้
เฮ้ยแต่อย่าลืมนะมันมันต้องใช้ ใช้ไอ้ ไม่ใช่ใช้เขาเล่นปลายยาวด้วยนะตอนนี้เมตรสี่สิบ แต่ตัวนี้ประมาณสี่สิบโลเองเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยทำอะไร
จะได้ไม่โดนพ่อไง
ก็เก็บเลย
ไม่โดนไม่เลย บอกแล้วเบรกหนัก พอเชื่อเหรอ
อืม เออตัวนี้ตัวใหญ่เลยนะ เพราะแต่มันไม่ยอมง่ายๆหรอกมันมันว่ายเข้ามาเฉย โอ้ยเฮ้ยพีนี้เขาจะได้แบบตัวใหญ่อยู่เรื่อยเลยนะ คนหนึ่งเขาจะ ตกด้วยกันเนี่ยเขาจะได้ตัวเล็กพีจะได้ตัวใหญ่อยู่เรื่อยเลย วันนั้นก็ไอ้คนนนห้าสิบเอ็ดโล พ่อตกไม่ยังไม่เคยได้ตัวใหญ่เลยว่ะ เต็มที่ก็ยี่สิบสามสิบ นี่ ไอ้เหี้ยต้องเปลี่ยนต้องเปลี่ยนสวิงเลยอะ
บอกแล้วเบรกหนัก
เอกเหยียบไว้ไม่ต้องยกขึ้นมาหรอกหนักเออ โอ้โหเหี้ยล้นกระชังล้นสวิงเลย
ต้องถ่ายรูปแล้วตัวเนี้ย
เป็นไงล่ะนี่ถ่ายวิดีโอแล้วไม่เป็นไร อ่าอ่าปลดเลยปลดเลย เฮ้ยทำไมกินคันของพี่สามตัวติดกันเลยวะแล้วคันเรามันเป็นยังไงวะเนี่ย ดูมันไปสั่งข้าวปลายังกินเลย
มือมันลื่น
มันลื่นเนาะ อุ้ยเบรกมันหนักอะนะ มันเดาด้วยนะ เดาป่ะ ทำไมมันยังเดาอยู่วะมันนั้นล้างแล้วเนี่ย นี่สายโหดสายโหดสายโหน โหด ไอ้ อือโอ้เอกแม่งโหดจริงว่ะ พี่ทำไม่ได้แล้วเนี่ย เหนื่อย อืม
โอ้โหมันยังอยู่กลางบ่ออยู่เลย
เบรกมันหวานไม่ออกอ่ะ
ไม่ออกแล้ว
นี่มาแล้ว มาแล้วโอ้โหตึงตึงตึงโดนแล้วแม่งโดนแล้ว โดนแล้วเอกแม่งโดนแล้ว <laughs> นี่มานะหน้าแพ้แล้ว เขามีเด็กตกปลานี่คนแก่ตกปลานะครับ <laughs> กลุ่มคนแก่ตกปลา ตกไม่เป็นอาศัยถามเอาครับอย่าปากหนักครับอย่าดื้อด้วยใช่ป่ะเราดื้อนะที่แรกนะ พอดื้อปุ๊บยากเลยตอนนี้ มาแล้วครับอืมยาวครับ อืม มันแดกอยู่คันเดียวเลยเอา อือหือ อ่ะ แดกตอนนี้แดกพีคนเดียวเลยตอนนี้
มันก็มันใช้เหยื่อเราอ่ะพี่
โดนแล้วเอ๋แม่งโดนแล้ว เอาอีกแล้วครับโอ้โหเฮีย เสียโนนแม่งกินดีเนาะ กินเนี่ยของพีคนเดียวเลยตอนเนี้ย เฮ้ยพี่ว่าเราเปลี่ยนมาเล่นเหยื่อนวดกันดู เดี๋ยวดูดิหน้ามันจะแดงไหมเธอ อืม อืมนี่มันหลายช็อตเลยนะเนี่ยจะตัดต่อกันมั่วซั่วหมดเลยตอนนี้ ยาวนะ อืมอืมเอ้ย เอ้ย เอ้ยเอ้ย เด้งขึ้นมาดิ เด้งขึ้นมาดิ
ตัวก็ไม่เล็กนะ
อุ้ย เย่
มันตัวไม่เล็กนะเนี่ย
เอาพี่มาตักดิ
เอ้ารอนาที
เฮ้ยวางบาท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 
มีตอนะพี่เอก
แต่พี่ว่าตัวไซส์ประมาณนี้มันไม่ค่อยเยอะเหมือนตัวยี่สิบว่ะ นะไอตัวยี่สิบแรงเยอะกว่านี้นะ หรือว่ามึงเล่นโหดขนาดนั้นวะ
แรงเบรกแรง
เอาเดี๋ยวเอาใหม่เอาใหม่อีกตัวหนึ่ง
ได้ช่างไปเถอะ
ไม่ไม่ได้
ฮะไม่ได้
ได้วัดปะ
โอ้ยมันต้องเต็มกระดานนี่ ถึงจะได้วัดอันนี้คือไซส์ปกติของเขาเลย
มองไม่เห็นเลยวะ
อ่าถูกไหมเดี๋ยวต้องช็อตนะ ให้อยู่ อยู่ อยู่ มาแล้วครับ นี่ลองเยอะคันน้องพี่นะครับ เขาบอกให้สุดได้เลย ลองดูเฮ้ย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  เฮ้ยมึงแรงขนาดนี้เลยเหรอ
อุ้ยพ่อจะเข้าแล้ว
พี่ไม่เยอะนะ พี่เยอะกันกล้องจะหล่น ไม่ได้ว่ะ กล้องหลุด เนี่ยฐานมันหายไปไหนไม่รู้ มันกินแต่คันพีจริงๆนะเนี่ย นี่คันเราตีไปพักนานแล้วนะยังไม่ได้ได้ตัวนะตั้งแต่พีกินอ่ะ โหแต่ว่าพอลามันได้บ่อยๆแล้วความมั่นใจมันเกิดเนี่ย มันปั้นเท่าเดิมเท่าเดิมอะไรเงี้ย เท่ นี่โชว์พุงแล้วเนี่ย เดี๋ยวอีกอีกไม้หนึ่งถอนเกงเลย <laughs> ไม้ถอนแค่เสื้อก่อน
เดิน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 
อืม
มันจะพันกับคันนี้เนี่ย
เดินเดินมาขวาดิเดี๋ยวมันพันพันซ้าย มันจะพันคันพ่อเนี่ยแหละ แต่อ่ะเดี๋ยวเตะอ่ะกูหมดหมดแล้วตกน้ำชิบหายหมดแล้ว โอ้ยโอ้ย โอ้ยดูนี่นี่ดูตาก่อน
เอาอีกเอาอีก
โอ้ย
เอาอีกสุดแล้วนะครับเอาอีกเอาไม่งัดเลยอะคนน่ะ
เอายันโคนเลยไม่
งัดอีก งัดอีกโอ้โห
โอ้เบรกแม่งยังออกโอ้ยดูดูคันเลย เบรกมันหนักแล้วแหละแต่ว่ามันไอ้นี่
พอแล้วพอแล้วพอแล้ว
มันมันกำลังเบรกมันแค่นั้น เดี๋ยวได้มากเดี๋ยวพัง โอ้แต่ลอกตัวนี้แม่งแม่งคุ้มจริง สามพันกว่าบาท ทารอสนะ เฟืองเบิ่มเลยโอ้ยหางใหญ่เลยว่ะพี่ โอ้โห มานะฮะ
โอ้สวิงนี้หนักกว่าเดี๋ยวเปลี่ยนก่อน
วันนี้กลับไปนอนสบายเลยแหละ
เดี๋ยวเปลี่ยนสวิงก่อนนะครับสวิงมันหนัก
เอ้ยอย่าโดนอย่าโดนตีใหม่ พี่ใช้เม็ดโฟมกี่เม็ดอะ
สองเอ้ยอ่ะนี่ไม่ได้ใช้
ไม่ใช่เม็ดโฟมเหรอ เพราะว่าคันพ่อมันเป็นอะไรอะ มันไม่กินมาพักใหญ่แล้วเนี่ย หรือว่า พี อี มันช่วยประคองเหยื่อด้วยวะแม่งลอยๆอ่ะ
อ้าวพี่เปลี่ยนเป็นสวิงได้ก่อน
มันหนักอะ
อ่ะเดี๋ยวค่อยเอาถ่ายใหม่ต่อเนื่องเลยเพิ่งเยอะขึ้นมากูยังไม่ได้ตีเลยพีแม่งไปอีกแล้ว เฮ้ยมึงอะไรวะเหยื่อก็เหยื่อเดียวกันเฮ้ยมันเป็นอะไรวะเอก ไม่บอกหน่อยเถอะ
พี่เอกต้องเยอะแล้วแหละ ไม่ไม่จริง ต้องเยอะพี่เอกต้องเยอะดีกว่า ไม่ได้
อะไร
ตาย
อะไรคือไม่ได้
ไม่ไหวอ่ะ
ไม่ได้เออ ไม่ไหวแขนไม่มีแรง
ไม่แล้วของพ่อมันคืออะไร มันไม่กินอ่ะ เฮ้ยดึงไปดึงไปดึงไปโดนแล้วโดนแล้ว โดนแล้ว เรียบร้อยเลยแต่เอ้ยกู
อ่ะปิดก่อนนะ
เฮ้ยไม่ต้องปิดไปถ่ายไปเลย
เอาไม่ปิดอ่ะ
เดี๋ยวมันมุดมันมุด เฮ้ยมาดูมาดูมาดูเสียงมันสั่นตึ๊ดตึ๊ดตึ๊ดมา พากไปด้วยดิโอ้โห
ไม่มีแรงแล้ว
แค่ตัวเดียวสองตัวติดไม่มีอะไรนะ
อืมปวดแขน โหเรียบร้อย
ไหมบอกแล้วว่าหนักไป ไม่น่าไปหมุนขึ้นเลย
ไม่ไม่น่าขาดด้วย แต่ว่าปากฉีกหรือเปล่า พี่เอกลองเอาขึ้นมาดู